สวัสดีครับ ผมอายุธคาครับผม วันนี้ขอเสนอรถทำมาหากินสำหรับสายค้าขายนะครับ หรือขนของใช้งานนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์นิสสันคันนี้คือ Nissan NV นะครับกระบะเล็กนะครับ King Cab ได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ไมล์แค่ 110,000กว่ากิโล เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับ สีสันรอบคันยังสวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย แดดเลียบ้างเล็กน้อยนะครับ มีริ้วรอยทั่วไป บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำช่วงล่างดีนะครับผม ยางใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นาน เครื่องหัวฉีดนะครับผมปี 05 นะครับ คันนี้มาพร้อมกับความประหยัดในยุคน้ำมันแพงแบบนี้กับระบบ LPG หัวฉีดด้วยนะครับ มี หลังคาแคลิบอยนะครับผมสามารถใส่ของได้สายค้าขายตลาดนัดต่างๆนะครับ ขนของได้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เข้าตอกซอกซอยเล็ก ๆ สบายๆนะครับ หาขับขี่ใช้งานนะครับ เอาไปค้าขายทำมาหากินนะครับ สบายๆนะครับ เบาะหลังก็มี King Cab นะครับ สามารถเด็กนั่งได้นะครับ มาพร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะครับผมชุด Happy Meal นะครับ เสียงดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้หายากนะครับสำหรับ NV ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยใสสะอาดนะครับ เบาะเบิด กำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ ใสสะอาดนะครับ มีเครื่องเสียงใช้บลูทูธได้นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็มีตู้เขาตีมาให้นะครับนี่นะฮะให้ตากล้องแผ่นนะครับ มีตู้สำหรับเบาะข้างๆข้างหลังนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ใช้งานได้ดี แอร์โคตรเย็นนะครับ ผมบอกเลยคันนี้แอร์เย็นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเสียงอย่างดีนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม แอร์หนาวมากนะครับ ภาษี66นะครับผม เจ้าของใช้คนเดียวนะครับผม สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับเนี่ยครับ ฝาเฝอเดิมนะครับผม น็อต แทบจะไม่เคยแกะเลยนะครับผม นี่นะครับ รถขับดีนะครับ ด้านหลังก็ใส่ของได้นะครับ มีหลังคาแคลิบอยให้ตากล้องแพนมานะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็มีถังแก๊สอยู่นะครับผม นี่นะครับถังแก๊สใส่กระบะใส่ขนของได้นะครับ ประหยัดนะครับ ตกกิโลละบาทนิดๆนะครับ สำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม สองครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาอยู่กับ Nissan NV คันนี้นะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะปรับเอนได้เพราะเป็น King Cab นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มี overdrive นะครับผมนี่นะครับไมล์ก็ 111,000กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ หนาวนะครับพกผ้าห่มด้วยนะครับผม เป็นห่วงนะฮะรถก็ขับดีนะครับผมขับสบายสายค้าขายนะครับ เอาไปใช้งานได้หรือส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับขนนักเรียนต่างๆนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ก็โอเคนะครับ ราคาหลักหมื่นนะฮะ สภาพดีๆ แบบนี้หายากแล้วนะครับสำหรับ Nissan NV มือเดียวป้ายแดงแบบนี้ภาษี 66 เอกสารพร้อมโอนทุกอย่าง มีแก๊สด้วยนะครับ หัวฉีดอย่างดีเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังต่างจังหวัดส่งได้นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ สามารถส่งสไลด์ออนได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ คันนี้เปิดให้ถูกๆเลยนะครับ หลักหมื่นเท่านั้น หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณมากครับ